สวัสดีครับ 1 นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 30 สิงหาคมพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 11 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 16 ข้อที่ 1 นั้นอาจารย์เปาโลได้พูดอย่างชัดเจนว่าจงเลียนแบบข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าเลียนแบบอย่างจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าท่านจึงมั่นใจให้คนทั้งหลายดำเนินชีวิตดูอาจารย์เปาโลเป็นแบบอย่างขอให้เราผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าได้ดำเนินชีวิตและเป็นแบบอย่างให้กับผู้คนมากมายเขาจะดำเนินตามและเห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตของคนคนนั้นในชีวิตของคุณและในชีวิตของผมอาจารย์เปาโลก็ได้พูดถึงบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนแน่นอนพระองค์ปรารถนาให้เรานั้นเท่าเทียมกันแต่บางครั้งบทบาทก็แตกต่างกันในข้อที่ 11 บอกว่าอย่างไรก็ตามในองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้หญิงไม่ได้เป็นอิสระจากผู้ชายและผู้ชายก็ไม่ได้เป็นอิสระจากผู้หญิงว่าผู้หญิงมาจากผู้ชายและผู้ชายก็เกิดมาจากผู้หญิงประโยคต่อไปสำคัญบอกว่าแต่ทุกสิ่งมาจากพระเจ้าขอให้เราดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างและถวายเกียรติแด่พระองค์เสมอนั่นคือ1นาทีสวัสดีครับ